สวัสดีครับผมพบกับช่างเก่งอีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับจะพามาดูนะครับโต๊ะจักรเล็กนะครับโต๊ะจักรsingerนะครับ รุ่นพับได้นะครับแบบพับได้แบบของเก่านะครับรุ่นโบราณนะครับผมถ้าใครซื้อไปแล้วนะครับประกอบไม่เป็นนะครับจะพามาดูวิธีการประกอบนะครับผม ว่าหน้าตาลักษณะประกอบออกมาแล้วเป็นยังไงนะครับผมก็คืออย่างที่เห็นตรงนี้เลยนะครับ ก็คือวิธีการประกอบนะครับเห็นไหมครับจะอยู่ในลักษณะแบบเดิมทุกอย่างก็คือว่า ตัวฝาครอบตรงนี้นะครับจะเป็นชุดกระโปรงใต้ท้องนะครับผมแล้วก็ฝาตัวนี้เป็นด้านข้างนะครับ เราจะประกอบออกมาหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ ก่อนที่จะประกอบนะครับทางร้านนะครับจะแบ่งอุปกรณ์ไปให้นะครับแบบนี้นะครับจะมีอุปกรณ์ไปให้เป็นชิ้นๆแบบนี้นะครับ แยกชิ้นส่วนกันไปนะครับ นี่นะครับจะมีแยกชิ้นส่วนไปให้นะครับเราก็ไปประกอบนะครับ แบบนี้นะครับจะมีอุปกรณ์ไปให้แบบนี้นะครับแล้วก็ พวกน็อตนะครับ นี่นะครับ พวกน็อตไขควงน็อตแล้วก็พวกยึดด้านข้างแล้วก็กุญแจนะครับแถมไปให้นะครับก็เป็นน็อตไขควงแฉกนะครับผม เราก็จะมาดูที่ประกอบแล้วนะครับว่าประกอบเป็นยังไงนะครับส่วนตัว ตรงรูนี้เห็นไหมครับตรงแผ่นนี้นะครับที่แถมไปให้นะครับที่ใส่ไปในกล่องนะครับ ก็คือจะเป็นตัวยึดน็อตนะครับผม ยึดเหล็กฉากตรงนี้นะครับใส่เข้าไปลักษณะแบบนี้ นะครับมีรูเจาะให้อยู่แล้วนำรูนำ น็อตให้อยู่แล้วนะครับเราก็แค่ขันเข้าไปตามรูนะครับก็จะอยู่ลักษณะแบบนี้นะครับทั้ง2อันเลยนะครับนี้จะอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ รูหนึ่งก็จะอยู่ตรงนี้นะครับเราจะมีรูเจาะไว้ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ไปหมุนใส่ตามรูได้เลยนะครับแบบนี้นะครับ ทั้ง2แผ่นเลยนะครับมีไปอีกแผ่นหนึ่งแล้วก็ใส่ทั้ง2แผ่น นี่ก็ใส่ตามรูนี้นี่ก็ใส่ตามรูเห็นไหมครับส่วนรูที่เหลือนะครับรูที่เหลือก็ยึดน็อตเหมือนกันนะครับแต่ว่าจะมาใส่กับฝาครอบ ตรงด้านข้างตรงนี้เห็นไหมครับเอาฝาครอบตรงนี้ประกอบเข้ามานะครับ เขาก็จะมีร่องบังคับอยู่แล้วนะครับนี่เราซ้อร่องให้เรียบร้อยนะครับ ซ้อร่องให้เรียบร้อยเราก็แค่เอาฝาตรงด้านข้าง ไอ้ตรงโค้งๆนะครับสวมเข้าไปในร่องนี้นะครับเขาก็จะเป็นร่อง บังคับอยู่แล้วก็ใส่ลงไปให้สุดเลยนะครับแล้วก็ยึดน็อตนะครับผมแค่นั้นเองนะครับ มาดูตัวที่ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับผม ก็จะออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับเห็นไหมครับยึดด้านข้างนะครับ ยึดแผ่นด้านข้างตรงนี้ไว้นะครับแล้วก็ยึดแผ่นด้านข้างตรงนี้ไว้นี่นะครับน็อตนี้ก็เรียงลงมาแบบนี้นะครับยึดตัวนี้กับตัวนี้ติดกันนะครับผม ส่วนด้านข้างนี้ก็เหมือนกันนะครับ ด้านข้างนี้ก็ยึดเหมือนกันเห็นไหมครับ ยึดเหมือนกันแล้วก็มีเหล็กฉากข้างล่างเหมือนกันนะครับเหล็กฉากยึดติดโต๊ะนะครับผม แล้วก็ใส่ตัวกระโปรงตัวนี้เข้าไปนะครับก็ใส่เข้าไปในรูนี้นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ อันนี้เราใส่ให้ไปอยู่แล้วนะครับนี้ลูกค้าไม่ต้องไปยิงน็อตนะครับ ผมยิงไปให้แล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับผม แล้วส่วนระยะห่างนะครับของตัวนี้นะครับผม ถ้าเราเอาไปใส่เองนะครับ ดูระยะห่างนะครับ จะอยู่ประมาณนี้นะครับ เวลาเปิดแล้วนะครับ เปิดฝาออกมาแบบนี้ต้องไม่โดนขอบไม้ตรงนี้นะครับ ถ้าโดนขอบไม้ตรงนี้มันจะทำให้เปิดไม่ได้นะครับ เราต้องขยับล่นไปข้างหลังนิดนึงนะครับ เพื่อที่ให้มีช่องว่างตรงนี้นะครับ เพื่อที่ เราจะเปิดฝาตรงนี้ได้นะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ต้องมีช่องว่างนะครับ เห็นไหมครับ นะครับผม ส่วน ลิ้นชักนะครับ ก็เปิดได้เหมือนเดิมนะครับผม ก็มีน็อตแถมไปให้นะครับ แล้วก็เปิดแล้วก็ดึงออกมาได้เลยนะครับ นี่นะครับ มีกุญแจล็อกให้นะครับ แล้วก็ฝาตรงนี้ก็สามารถเปิดขึ้นได้เหมือนกันนี่นะครับ ก็เป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับผม นี่นะครับ ฝาปิดเปิดโต๊ะแบบเดิมเลยนะครับ แบบของเราที่ผุพังนะครับ เราก็เอาโต๊ะใหม่ไปเปลี่ยนได้เลยนะครับผม ส่วนหูตัวนี้ก็มีแถมไปให้นะครับ บานพับตัวนี้ก็มีแถมไปให้นะครับ นี่นะครับ ถ้าใครอยากได้นะครับผมอยากได้หน้าโต๊ะจักรก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ สินค้าพร้อมส่งนะครับผม นี่นะครับ หน้าโต๊ะจักรเล็กนะครับ เบอร์โทรนะครับ เบอร์โทรติดต่อ 0973396478 นะครับผม กับช่างเก่งนะครับ สอนซ่อมจักรรับซ่อมจักรนะครับผม อันนี้ผม เปิดมาก็จะประมาณนี้นะครับ นี่เป็นเนื้อไม้เลยนะครับ ไม้แท้ ลิ้นชักก็เปิดได้นะครับ พอดีว่า ผมยังไม่ได้ประกอบมันเลยติดไอ้ ตัวกล่องนะครับว่าดึงออกมาดึงยากนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะไปถ่ายให้ดูตัวของจริงนะครับ เดี๋ยวจะไปส่งและติดตั้งให้ลูกค้านะครับ เดี๋ยวไปถ่ายของจริงมาให้ดูนะครับ ว่าประกอบออกมาแล้วเป็นยังไง แล้วก็ตัวลิ้นชักเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวไปถ่ายให้ดูนะครับผม ครับหลังจากที่ประกอบตัวหน้าโต๊ะเสร็จแล้วนะครับ ลิ้นชักก็จะสามารถเปิดได้แบบนี้นะครับผม นี่นะครับ ลิ้นชักยาวประมาณนี้นะครับฝาหน้าก็เปิดได้นะครับ นี่นะครับ มาก็ลักษณะแบบนี้นะครับผม ตามเดิมแบบเดิมเลยนะครับ โต๊ะจักรนะครับผม ง่ายๆเลยนะครับ ถ้าจะประกอบเองก็อุปกรณ์ครบชุดนะครับ แถมไปให้ในกล่องนะครับ ก็ทำตามคลิปได้เลยนะครับ ที่บอกไว้ว่าประกอบแบบไหนนะครับ อะไรชิ้นส่วน 1 2 3 นะครับ ก็ ประกอบตามเดิมได้เลยนะครับผมโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมกับช่างเก่งนะครับ สอนซ่อมจักรรับซ่อมจักรนะครับ ผมก็ประมาณนี้นะครับ หน้าโต๊ะครับผม อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สวัสดีครับ